เฮ้ย นั่นไงเพิร์น เอาแล้วเอา ไปแล้ว เอ้ยเอ้ยโอ้ยมีไซส์อะเฮ้ยโอ้ยปลาอะไร
โอ้ หมอนะครับ
เฮ้ย เอานี่ตักนี่ตัก
คืน
ฮะใจเย็น ติดนิดเดียว
ได้
ได้เหรอโหไซส์นี้อีกแล้ว โอ้โห เปิดกล้องยุบ
โอ้โห
เอาอีกแล้ว
ไม่ต้อง
แล้วจะนอนแล้วทุ่มจะโอ้โหโดน
สู้สู้ โอ้โห
เกี่ยวข้างนะไซส์นี้อีกแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoshi Fishing ครับผม วันนี้ก็พามาตกปลาเหมือนเดิมครับผมชิงหลิวครับผม วันนี้หมายใหม่ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับผมว่าจะมีแต้มให้ชมหรือเปล่าครับผม ไปเลยครับ หมายวันนี้จะมี สลายเยอะหน่อยครับต้องลงคันระยะ 4-5 ครับผม2คันของผม 4-5 นะเพิ่นก็ 4-5 ครับผมใช้เหยื่อกุ้งครับผมดักเอาก่อนครับผม ตัวนี้ที่หมายเลยครับ 4-5 ตกแบบ balance แตะครับผม ถอนสุด โดน เฮ้ยโอ้ย ไอ้สวยโหเข้าปากคืนลง
นี่ครับหมอตะกับ
เดี๋ยว
โอ้ย
อ่ะเปิดคันมา เดี๋ยว ไซส์โอ้ใช้ได้เลยครับ เต็มปากไม่ให้เต็มปากอะลงคอไปเลยน่ะนะ
บอกแล้วแต่การกินมันไม่เหมือนอ่ะมันยึกยึกยึกไม่จมอ่ะ
ยึกยึก แต่ที่ไหนได้ลงคอไปแล้ว
มัน กินไม่เหมือนปลาอื่นอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่โอ้ ไซส์ใหญ่เนี่ยอ้วนตึ๊บเลย
โอ้ กินเบามากเลย
เบา มันกินไม่เหมือนปลาอื่นไง
โดน โอ้ย โอ้ยตายแล้วคนเดียวเลย คนเดียวเลยเขาคนเดียวโอ้ยตายแล้วตายแล้ว ครับปล่อยให้เขาดังไปก่อนครับวันนี้วันของเขา เกี่ยวเสื้อเลยไปละ พี่ว่าสายมันเนี่ยหน้ายาวเกินไปหน่อยมันดึงยาก ตัดออกอีกหน่อยมัดใหม่ เห็นไหมมันดึงแล้วมันเลยระยะมันอะ เพราะว่าเมื่อกี้นะเพลินทำปลายคันหักไป 45 หักเอ้ย48 หักไปแล้วครับเลยต้องลง 45
โอ้วันนี้โดนปากครับ โอ้ไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยนะ
ผมใหญ่ครับกินกุ้ง เอามือ
อืม
โอ้โห เขาคนเดียวอีกแล้วแมตช์ไหนแมตช์นั้นเลย
อวดตึบ
ใส่ย่างเลยนี่ เผาเกลือนะ
อีกแล้วเลยครับ
ไม่ต้องกลัวครับเรามีถ่านมาครับ ถ่านกับเตาเรามาพร้อม อย่างน้อยวันนี้เราไม่อดแล้วแหละ
พารามิเตอร์เดิม โอ
โอ้ไม่ได้เปิดกล้องครับเมื่อกี้เพลินเล่นเขาแล้ว
้ย โอ้โห
ไซส์สวยเลยครับตัวนี้
ฝ่ามือแล้วครับ ตัวนี้นะ
สวยงาม
สวยจริงสวยจริง
หมุนไปเลย
โอ้โห ใหญ่ใหญ่
ไซส์บันเทิงวันนี้ เขาคนเดียว อ่ะโชว์กล้องเลย ใกล้เอาลงมาอีกหน้าลงมา ยืดมา
ใหญ่ครับ บอกเลยโอ้ย
แต่ยากแล้วแหละ ผิดกล้องทีไรทุกที เขามุ่งแล้วดิ ได้ไหม
ดีนะ
โอ้ย ตลอดเลยเขามาทีไรเขาก็ระเบิดก่อนเพื่อนเลยระเบิดหมายก่อนเลย โอ้โห
เอาละครับ
โดน
โอ้โห
โอ้ ตรงจะกลับ เปิดกล้องอยู่ ไอ้ก็โอเคอยู่
โอเค
ใหญ่กว่านี้ก็คงเป็นปลานิลแล้วแหละ อยากเจออยู่นะปลานิลน่ะ
เอาแล้ว
เอาแล้วเอา ไปแล้ว เอ้ยเอ้ยโอ้ย
โอ้ ย
มีไซส์อะเฮ้ยโอ้ยปลาอะไร
หมอตะกับ
เฮ้ย เอาอันนี้ที่ตัก
คืน
ฮะใจเย็น ติดนิดเดียว
ได้เต็มตา
ได้เหรอ โอ้โหไซส์นี้อีกแล้ว โอ้โห เปิดกล้องอยู่
โอ้โห
เอาอีกแล้วครับ
ไม่ต้องขอปลานิลแล้วครับโอ้โหไซส์นี้ก็ใหญ่กว่าปลานิลแล้วเนี่ยโอ้โห
ฝ่ามือเลยครับ โอ้โห เปลี่ยนหมายไหมครับ
อยู่เถอะอยู่เถอะ
โอ้โห มุ่งเลยนะน่ะตรงนั้นน่ะ โอ้โหโคตร ใหญ่โคตร
ใหญ่เลยนะเนี่ย
นี่ไซส์แถวบ้านเลยไหมแถวเหนือเลยไหม
โอ้ มีเลย
โอ้โหเจอไซส์นี้เข้าไป บันเทิงอะ พี่ว่าย้ายหมายดีกว่าพี่ไม่กินเลย
ฮะ
พี่ลงผิดเหลี่ยมป่ะเนี่ย
ตึงมือกันเลยทีเดียว
โชว์หน่อยดิโชว์ก่อน เฮ้ยหลุดโชว์หน้ากล้องนะ โชว์อีกรอบ ไม่มีที่นี่เนาะ
เอาที่เชือก
จับอันนี้เลยเกี่ยว หูลงแบบกินสุดเลย
โอ้โห
ใกล้ๆไปอีกเออนะ
ใหญ่ พอๆกับปลานิลเลยนะครับนี่
ใช้ฝ่ามือ
โอ้ไซส์ฝ่ามือเลย โอ้ใหญ่ครับ สู้เบ็ดดีมากนะไซส์นี้
อ่ะบันเทิงวันนี้ โหเขามุ่งที่ 4-5 เลยนะ 4-5 ตัว เล่นเลย บันเทิงเขาอีกแล้ว ผมก็ต้องรอต่อไปครับ เฮ้ย นั่นไงเพลิน อาหารก็กินนี่
เฮ้ย
อาหารก็กินลงมันกินเลย
เฮ้ย
ตัก
โอ้ ตะเพียนหางแดง
ตะเพียนใหญ่ ลงอาหารก็กินเป็นไง
ไม่ใช่ละละ
ว่าอยู่ทุนยังไม่ตั้งเลย
เพียนหางแดง
ทุนยังไม่ตั้งเลย
เหรอ
เออ
โอ้
นอนแล้วจะนอนแล้วทุนจะโห โดน
สู้สู้ โอ้โห
เกี่ยวข้างไซส์นี้อีกแล้ว โหอ้วนตุ๊บเลยอ่ะ ว้า โอ้ตัวขาวจั๊วเลยตัวนี้ เปิดอยู่กลืนเลยใช่ไหม
โอ้โหไซส์ใหญ่เลยนะครับ หมอตะกับครับ
เจอไซส์นี้เข้าไปนะ ตัวขาวโบ๊ะเลย ใจเย็นใจเย็น ตัวใหญ่ป่ะสุดยอดเลย นั่นไง ลงเป็นกินเลยเพลิน จริงนี่
จริงหรือเปล่า
เออดูสกอนไซส์อะ ไซส์ใหญ่ว่ะเพลิน
โคหรือเปล่า
นั่น ไซส์ใหญ่เลย
แรงว่ะ
เพียนใหญ่เลย ลงยังไม่ตั้งเลยทุ่นอ่ะ
ชิงเพมอรี่เหรอเนี่ย
เออ
มันให้เก็บกุ้งเหรอเนี่ย
เมลี่ให้เกียรติกุ้งทำงานแล้วครับ โอ้โห ดูครับ เทียบฝ่ามือครับ โอ้หมาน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 
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาแล้วว่ะกุ้ง
โอ้ไซเบ้ง
โอ้โห
โอ้สับตึงมือเลยอะ
จริงหรือเปล่า
จริงนี่ ของจริง ตะเพียน
เฮ้ย
ไซส์นี้ทั้งนั้นเลย เอา
โอ้โหนี่ไซส์ใหญ่กว่าเมื่อกี้
บันเทิง บันเทิงอีกแล้ว
เฮ้ย
เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนสูตรได้นะนี่
<laughs>
โอ้โห
โอ้ยตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อกี้ครับ
ครับผมโอ้ มายังไงครับ ดงตะเพียนแล้วตรงเนี้ย
ไอ้ผมว่าผมก็ใส่อาหารเหมือนกันนะ
บันเทิง นี่คนละสูตรหรือเปล่า เปลี่ยนได้นะ
สูตรข้าวเย็น
ข้าวเย็นหรือข้าวเย็น
ข้าวเย็น ตีตื้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับ
มาที่หลังแล้วสูตรดงตะเพียนนี่มาตรงเนี้ย เปลี่ยนได้นะลองได้นะ
ต้องมั่นใจในสิ่งที่ตนเองเลือกนี่
แน่ เชฟอีกแล้ว จัดไปเชฟ
วันนี้เราได้ไซส์เผาเกลือแล้วครับ
มาอ่ะ ไซส์ใหญ่อยู่ครับ
ไซส์ใหญ่ แค่นี้นะครับ
มีเจ้าถิ่นมารออยู่ครับเนี่ย
โอ้โห ขึ้นกินขนมปัง เดี๋ยวทุ่นขึ้น
ครับผมตอนนี้ก็เวลา บ่าย 3:30แล้วครับ ได้เวลาเก็บของกลับแล้วครับ เดี๋ยวมาดูปลาที่ได้ครับผม เดี๋ยวของน้าเพลินก่อนครับ เขาหมานวันเดียววันนี้ น่าจะหมานโอ้โห
หมอตะกับครับ
หมอตะกับล้วนๆครับ
โอ้ไซส์ใหญ่ๆเป้งๆครับ
สุดยอดครับผม ประมาณกี่ตัวได้10 กว่าตัว
โอ้10 กว่าตัว
โอเคครับเดี๋ยวมาดูของผมครับทีนี้ แต่ยกแรงนะดินแรงมากเลย
ว้า เพียนล้วนๆครับ
นี่กระชังนี้ตะเพียนล้วนๆครับ
เพียนหางแดงโอ้โหไซส์สวยเลย
ไซ ส์โอเคเลยครับ
สภาพไม้ก็ ร่มรื่นครับ
มีที่จอดรถด้วยครับผม เนี่ยสภาพไม้ครับตรงนี้เป็นที่จอดรถพอดีเลยครับ สบายครับผมจอดได้หลายคันอยู่ครับ 2-3 คันได้อยู่ โอเคครับผม
ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม
ขอบคุณ
โซไอหมายใหม่ครับหมายใหม่มาเพิ่งมาครั้งแรกครับผม
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามารับชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจ ครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ